สวัสดีค่ะ พบกับคุณเขมไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงประจำวันเกิดนั่นเองค่ะ ตั้งแต่คนที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ เป็นการดูดวงแบบสั้นๆนะคะ ไม่ยืดเยื้อเนาะ ก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแต่ละคนได้เลยค่ะ การงานของคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีงานรออยู่เพียบเลย งานเก่าๆของคุณนะที่คุณอยากจะสะสางมานะคะ เป็นโอกาสที่ดีเลยที่คุณจะได้ทำมันในเร็วๆนี้นะคะ หรือบางคนได้เริ่มทำงานใหม่นะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องโชว์ฝีมือของตัวเองนะคะ ว่าคุณเนี่ยมีดีแค่ไหนเนาะ ให้เขาเห็นไปเลยว่าฉันเนี่ยเจ๋งสุดแล้วนะคะ สิ่งที่คิดไว้นะคะ ก็จะได้อย่างที่หวังนะคะ การงานก็จะก้าวหน้าด้วย ถ้าใครอยากสมัครงานหางานในช่วงนี้นะคะ ได้ทันทีเลยค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งมากๆเลยการเงินของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คุณจะมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินนะคะ ซ่อมของที่มันพังนะคะ เพราะว่าคุณเองเนี่ยจะต้องรับมือกับมันให้ดีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครเนี่ยเข้ามาขอยืมตังค์นะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนแบบว่า ไม่ค่อยสนิทนะคะ มาแบบขอยืมตังค์อย่างเงี้ย แนะนำว่าอย่าไปให้เขายืมนะคะ เพราะว่าคุณก็จะไม่ได้คืนค่ะ ส่วนคนที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่เหมาะในการลงทุนนะคะ ไงต้องรอโอกาสหน้าไปก่อนค่ะ ความรักคนโสดของคนคุยของคุณเนี่ยเหมือนจะชอบเรานะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เอ๊ะ เขาหายไปไหนนะ แบบหายไปเลยอะค่ะ ทำให้คุณเศร้าแล้วก็แบบว่าคิดถึงแต่เขานะคะ จนไม่อยากจะทำอะไรเลย แบบตรอมใจค่ะ มาทำให้รักแล้วก็จากไปนะคะ แนะนำให้ตัดสินใจนะคะ คนนี้ยังไม่ใช่ที่คุณจะต้องคบค่ะ คนมีคู่ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คุณเองเนี่ยบางอารมณ์นะ คุณอยากอยู่คนเดียวเงียบๆ ไม่อยากคุยแม้กระทั่งพิมพ์แชทกับแฟนอะ แค่นี้คุณยังไม่อยากเลย แล้วเหมือนกับคุณน่ะคิดว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มี คุณเป็นคนที่รักอิสระมากกว่าที่จะรักแฟน เพราะคุณเป็นคนที่มีเรื่องที่คิดในหัวเยอะมาก คุณแทบจะเป็นโรคประสาทกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะคุณเป็นคนเครียดง่าย จนบางครั้งเนี่ยแบบกับแฟนคุณนะคะ เรื่องเก่าๆเนี่ยมันจะชอบมาบั่นทอนจิตใจของเราอะเนาะแต่อีกใจนึงอะคุณก็ตัดเขาไม่ขาดนะคะ ส่วนแฟนคุณเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสนใจอะไรคุณมาก ในสิ่งที่คุณอาจจะอธิบายให้เขาได้เข้าใจ เพราะเขาคิดว่า เอ้า ก็ฉันคิดแบบนี้อะ แล้วคุณทำไมไม่คิดแบบฉัน ประมาณนี้อะค่ะ สุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ใครที่รักษาตัวอยู่นะคะ อาการจะทรุดลงนะคะ บางคนถึงขั้นเนี่ยต้องพบแพทย์หรือผ่าตัดกระทันหันเลยนะ แต่ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ แล้วที่สำคัญอยากกินเยอะนะ ระวังน้ำหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ